ฮัลโหลทุกคน วันนี้พลอยพาดูรถครอบครัวกันอีกหนึ่งคันนะคะ REGENDER แดงมีอีกหนึ่งคันเพื่อนๆ คันนี้เป็นรถปี 2021 นะคะ แล้วก็ไมล์น้อยวิ่งไปแค่ 40,000 โลนะคะสำหรับใครนะคะที่กำลังตามหาอยู่นะคะพลอยมีให้จัดเต็มเลย ตอนนี้มี REGENDER ให้ถึง 3 คันเลยทีเดียวค่ะนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะก็เป็นรุ่นที่เป็นตัวหลังคาดำ Blacktop นะคะ ใครกำลังตามหาอยู่ต้องรีบนะจ๊ะ เป็นเครื่อง 2.4 นะคะ ตัว V ขับ 2 นะ ไม่ 4 นะจ๊ะ นะคะคันนี้กระจังหน้าเท่ๆดำแดงนะคะ ให้ความสปอร์ตกับตัวรถค่ะ ชุดไฟ LED Projector เซ็นเซอร์รอบคันนะคะ มีไฟตัดหมอกนะคะ ชุดไฟ Daylight มาให้ด้วย คันนี้แม็กหล่อๆนะคะ ลงไว้ให้แล้วค่ะ พร้อมยางคุณภาพดีดันลอปนะคะ กระจกด้านข้างปรับพับไฟฟ้านะคะ แล้วก็จะมีตุ่มนะคะ เอ๊ะ เรียกว่าตุ่มได้ไหมนะคะนั่นคือกล้องนะคะ เป็นกล้อง 360 องศานั่นเองนะคะ กระจกด้านข้างมีไฟเลี้ยวที่ปลายกระจกเป็น LED มาให้ด้วย มือจับนะคะ มือจับโครเมียมเลย กันสาดเข้มๆมีมาให้ครบชุด หล่อมาก นี่เลยนะจ๊ะ มาดูกันที่มุมด้านหลังกันจ้ะ โอ้โห ทุกคน มือทาบอกก่อน ชมความหล่อของเขาสักหน่อย <laughs> ไฟท้าย LED ด้วยนะจ๊ะ เซ็นเซอร์รอบคัน กล้องหลังอีกหนึ่งตำแหน่งนะคะ เปิดท้ายจากรีโมทได้นะคะ ที่กุญแจนะคะ หรือว่าแตะปุ่มยาง นี่ค่ะ ประตูท้ายเปิดไฟฟ้าแบบนี้นะคะ แล้วก็จะมีระบบเปิดแบบเซ็นเซอร์มาให้เห็นไหมคะ แบบเซ็นเซอร์ก็ได้นะคะ แตะเซ็นเซอร์เลย เปิดปิดใช้งานง่ายๆ แบบทันสมัยสุดๆเลยนะจ๊ะสำหรับภายในนะคะให้ดูว่าเป็นรถ 7 ที่นั่งที่นั่งสบายทุกที่นั่งจริงๆนะคะ ด้านหลังก็นี่ค่ะตามสไตล์ Fortuner เลยนะคะ มีห้องสัมภาระตรงนี้นะคะ มีของเกี่ยวแขวนนะคะ แม่แรงอะไรใส่ไว้ให้ครบแล้วนะคะ แล้วให้ดูว่าเบาะเขาพับนะคะ ม้วนขึ้นไปได้เลยนะคะ แบบ Transformer นั่นเองแน่นะคะ นี่มีไฟด้านท้ายให้นะคะทุกคนอ่ะดูกันแล้วก็ดูน็อตกันสักหน่อยนะคะ รถเดิมๆตะเข็บเดิมเม็ดอาร์คเดิมก็จะประมาณนี้เลยนะคะ ทุกอย่างก็จะเดิมๆมาให้นะคะ ทุกที่นั่งนะคะมีแอร์นะคะ ส่งถึงเย็นฉ่ำทุกที่นั่งแน่นอน มาดูกันที่ภายในกันบ้าง นี่นะคะ นึกถึงอะไรรู้ไหมทุกคน นึกถึง Fortuner TRD ไหมแต่นี่เขาเป็นพี่ REGENDER ภายในนะจะได้เบาะหนังนะคะ เป็นเบาะสีดำแดง two-tone นะคะ เย็บลายฉลุนะคะ นั่งได้สบายพื้นผิวนะ แบบนี้มาให้ ที่พักแขนมาให้ด้วยนะคะ และที่นั่งด้านหลังก็นั่งได้ค่ะ ผู้ใหญ่ก็นั่งได้ด้วยนะคะ มีชุดชาร์จไฟนะคะ ชุดชาร์จไฟมาให้ USB นะคะ power outlet นะคะ ชาร์จได้ง่ายๆเลย ตรงกลางมีไฟ LED มาให้ด้วยนะคะ มาเดี๋ยวเรามาขึ้นรถกันเลยดีกว่าค่ะ คันนี้นะคะก็มีกุญแจ Smart Keyless นะคะ มาให้ถึง 2 ดอกแบบนี้เลยนะคะ ขึ้นรถกัน เบาะหนังปรับไฟฟ้านะคะ นี่ให้ดูกัน เหยียบเบรกกดปุ่ม push start โอเค let's go นะคะ คันนี้เป็น 2.4 นะคะ เครื่องดีเซลนะทุกคนนะคะ รถไมล์น้อยวิ่งไป 413 ไม่ใช่สิ 43109 ไมล์น้อยวิ่งไป 40,000 โลทุกคน 40,000 โลแท้ๆนะคะ กระจกปรับพับไฟฟ้านะคะ ปรับไฟฟ้าก็ได้ด้วย ปุ่ม Push Start กุญแจ Smart Keyless นะคะ พวงมาลัยหุ้มหนังนะคะ แล้วก็ตกแต่งลายไม้นะคะ เป็นน่าจะเป็นลายแบบวัสดุแข็งแรงทนทานลายไม้แบบเข้มๆแบบนี้เลยทุกคนนะคะ Cruise Control มาให้นะคะ Paddle Shift มาให้ Speaker รับสายวางสายนะคะ อันนี้ปรับภาษาได้นะคะ เป็นจอทัชสกรีน แอร์ดิจิตอลนะคะ ให้ดูกันนะคะ กล้องนะคะเขาก็จะมีกล้อง 360 องศาแบบนี้มาให้เลยนะคะ ที่วางแก้วดีไซน์แบบเท่ๆด้วย ทุกคนอะไรจะอลังการแบบนี้ Eco Mode Power Mode อยู่ตรงนี้ให้ครบนะคะ Book Service ติดรถมาให้ด้วยนะคะ มีนาฬิกาอนาล็อกมาให้ ด้านบนก็ชุดไฟใหญ่อลังการ กล่องใส่แว่นมีมาให้ครบนะคะ และคันนี้เป็นของคุณได้นะคะ เพียงใช้เงินเพียง 999 บาทพลอยมีบริการเซ็นไฟแนนซ์ถึงที่ส่งรถให้ฟรีนะคะ ทั่วประเทศนะคะ ฟรีกันเลยจริงๆนะคะ Fortuner REGENDER 2.4 ปี 2021 คันนี้ 1,259,000 บาท ผ่อนตลอดสัญญา 7 ปี 84 งวดที่ 21,078 บาทนะคะช่วงนี้อากาศร้อนนะทุกคนนะคะ อาจจะมีพูดผิดถูกกันบ้างต้องขออภัยด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ด้วยค่ะ